ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าผมไม่อยู่เนี่ย ห้ามดื่มเด็ดขาดอะ หืม ฉันดื่มน้ำผลไม้ไปนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้เมาเลย ดื่มรสอะไรเข้าไป หืม ไหนลองชิมหน่อยสิ อืม คุณเหวินครับ เหมือนว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยครับ พรุ่งนี้เจอกันที่สโมสรนะครับ ได้เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออ่านข้อความก่อน เถาเหวินโจ ทำไมต้องนัดคุณด้วยอะ พอดีว่าฉันกับคุณเถามีเรื่องกันนิดหน่อยนะคะ เรื่องอะไร โจเถา นักแสดงที่ฉันเพิ่งจะเซ็นสัญญากับเธอไป เธอเป็นภรรยาของเขานะคะ นี่โดนรังแกหรือเปล่า ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะ ว่าพวกเขาแต่งงานกันแล้ว ฉันเองก็ปวดหัวเหมือนกัน เอาล่ะ ไม่ต้องกลัวเขาหรอกนะ พรุ่งนี้พานักแสดงในสังกัดของเธอมานะ เดี๋ยวผมจะพาไปร่วมงานแถลงข่าว เปิดตัวละครเรื่องใหม่ของคุณด้วย ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นหรอก อืม ค่ะ เราต่อกันเลยไหม หืม คุณชายเถาครับ รอให้ผมไปเรียนคุณผู้ชายก่อนเถอะครับ คุณชายเถา ทำไมไม่ไปตามนัด คุณชายเถา ผมว่าแฟนผม นี่ไม่น่าจะต้องมีธุระอะไรกับคุณเลยนะ อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ตอบรับไปด้วยนี่นะ คุณชายฟู่ แฟนของคุณเซ็นสัญญาจ้างงานกับภรรยาของผม หรือว่าคุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันว่าได้เกิดสงครามโลกแน่นอน ขอโทษนะคะ ก่อนหน้านั้น ฉันเองไม่เคยรู้มาก่อน ว่าโจเถาเป็นภรรยาของคุณ แล้วตอนนี้รู้หรือยัง ยกเลิกสัญญาเถอะ ค่าผิดสัญญาเท่าไหร่ ผมจ่ายเอง จะให้ภรรยาของคุณออกจากบริษัทฉันแบบนี้จริงๆหรอคะ ทำไมถึงไม่ให้โอกาสเธอให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างล่ะคะ ครับ แหม ไม่คิดเลยหรอคะ ก่อนตอบเนี่ย งั้นต้องขอโทษด้วยค่ะ คนที่ฉันเซ็นสัญญาด้วย ต้องให้เจ้าตัวยินยอมถึงจะยกเลิกสัญญาได้ ไม่อย่างนั้น ฉันไม่ยอมให้ยกเลิก เฮ้อ คุณชายฟู่น่าจะรู้นะครับ ว่าบริษัทส่วนใหญ่ในประเทศนี้กว่า 47% เป็นของตระกูลเถา ถ้าเกิดว่าตระกูลเถาไม่ยอมให้โจเถาเข้าวงการบันเทิงล่ะก็ คุณคิดว่าเธอจะดังได้ไหมล่ะ คุณ รักก็ไม่ได้รักกัน ทำไมต้องมาทำร้ายคนอื่นเขาแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชายเถาไม่อยากยอมจริงๆเนี่ย งั้นซีซีของผมก็ต้องขาดรายได้นะสิครับ ทำไมไม่ให้โจเถาตัดสินใจเองล่ะ เพราะว่าสถานีโทรทัศน์กับแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย คุณเป็นเจ้าของเกือบทั้งประเทศไม่ใช่หรอ ทำไมเธอถึงไม่เลือกคุณน่ะ ว้าว ทำได้ดีมากค่ะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ งั้นก็คงไม่มีอะไรต้องพูดแล้วล่ะ ควรคิดให้รอบคอบกว่านี้นะ คุณเหวิน ฉันให้เจ้าเถามาร่วมงานแถลงข่าวด้วยนี่นา แล้วเขาสองคนจะเจอกันไหมอะ พี่เหวินโจ งานเลี้ยงฉันจัดเอาไว้ด้านบนนะคะ ทำไมพี่ถึงมาที่นี่ล่ะ มาที่นี่ได้ยังไงคะเนี่ย หรือว่าหลงทาง เปล่า อ๋อ ขอโทษ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ดูท่าทางแปลกๆล่ะ อย่าบอกนะ ว่ารู้จักกัน เหวินโจ ใครคะเนี่ย รู้จักกันหรอ ไม่รู้ <sighs> ดีนะ ที่บอกว่าไม่รู้จักอะ ก็จริงนะ เราแต่งงานกันแค่ในนาม ขนาดงานเลี้ยงของตระกูลก็ยังไม่ได้รับเชิญเลย เพราะว่าเขาคิดว่าฉันเป็นคนนอกมาโดยตลอด ไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก ในเมื่อเขาก็พูดออกมาเองแล้วนี่นา ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คู่แข่งของฉันแล้วล่ะ เขาจะสนใจคนอย่างเธอได้ยังไง คุณผู้หญิงคะ คุณชวนพี่เหวินโจของฉันเนี่ย ควรจะต้องขอโทษหน่อยไหมอะ ฉันมัวแต่รออะไรอยู่ไม่ทราบ การที่ฉันชอบเขาเนี่ย ฉันคิดว่าตัวเองเหมาะสมแล้วเหรอ ไม่เจียมตัวบ้างเลยหรือไง ถึงแม้ว่าฉันจะชอบเขาขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบฉันสักหน่อย คุณชาย งานเลี้ยงเริ่มไปนานแล้วนะครับ ผมว่า ฉันเป็นคนจัดงานเลี้ยงนี้เอง จะไปกี่โมงก็ได้ อีกอย่างนะ งานนี้ฉันจัดขึ้นมา ก็เพื่อพี่หวนโจของฉัน รีบขอโทษซะสิ เขาเกลียดฉันซะขนาดนั้น ฉันยังจะรอความหวังอะไรอีก ขอโทษด้วยนะคะคุณลูก ที่ฉันเดินไม่ระวัง หวังว่าคุณจะให้อภัยฉันนะคะ เธอนี่มันดูไม่สำนึกกันซะเลยอะให้มันจริงใจหน่อยได้ไหมยะ ขอโทษค่ะ คุณลูก ฮึ อยู่นั่นไง โจเถา เธอเจอรูปหวนโจหรือเปล่า เขาไม่ได้รังแกเธอใช่ไหม ไม่เป็นไร เราเข้าไปข้างในกันเถอะ แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักแบบนี้ มันจะมีความสุขได้จริงๆงั้นหรอ คุณเหวิน ขอดื่มด้วยหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ คุณหลิน เขาไม่เคยมีฉันอยู่ในใจเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันรู้ แล้วทำไมฉันถึงยังไม่ชินกับเรื่องแบบนี้อีก โจเถา เธอจะกลับแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันไป เหวินซี จะไปไหนอีก โจเถาดื่มไปเยอะแล้วนะคะ ฉันจะไปส่งเธอ แฟนของคุณก็ดื่มไปเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วทำไมถึงไม่สนใจผมบ้างอะ ฉัน ผมไปด้วย ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นไปด้วยกันนะ ฮัลโหล พอดีว่าผมกลับทางเดียวกันกับเธอ เดี๋ยวผมไปส่งเอง ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไปส่งพี่สะใภ้ของผมอย่างปลอดภัยเลยจ้า ในที่สุดก็หาเรื่องออกจากงานบ้าบอนี่ได้สักที ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเธอก็เป็นพี่สะใภ้ของเขา ไม่เกิดเรื่องหรอกนะ ฉันไม่ได้ห่วงค่ะ แค่คิดไม่ถึงเท่านั้นเอง ว่าคุณชายฟู่ของเราจะหึงเป็นด้วยอะ <coughs> เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดื่มเยอะขนาดนี้ ให้ผมไปส่งที่บ้านดีกว่าไหมครับ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้อง โจเถา ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจกีวีมังงะสบายๆแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ